ลุงเป็นอะไร กล้องจับภาพได้ โค้ชปาร์คสุดฉุนหลังเกม สื่อเผยปมปัญหาทำเดือด ควันหลงหลังเกมที่ ทัพช้างศึก ทีมชาติไทยบุกไปเสมอกับ ทัพดาวทอง เวียดนามถึงถิ่น 2-2 ในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันศุกร์ที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจบเกมได้มีคลิปในช่วงที่ปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้เดินเข้ามาจับมือกับมาโนโพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก่อนแสดงอาการไม่พอใจอะไรสักอย่างหันหลังเขวี้ยงเสื้อคลุมและบัตรไอดีการ์ดของตัวเองลงกับพื้น เท่านั้นยังไม่พอกุนซือวัย 65 ปียังปรีที่จะเดินลงไปในสนามงานนี้ทำให้ทีมงานต้องเข้ามาห้ามกันยกใหญ่ซึ่งทวิตเตอร์สื่อของเวียดนามได้เผยภาพในจังหวะนี้พร้อมทั้งเผยถึงเบื้องลึกชนวนเหตุที่ทำให้โค้ชปาร์คต้องหัวร้อน โดยสื่อเจ้าดังได้เผยว่าปัญหามันเกิดจากการที่ปาร์คฮังซอไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนี้ที่ไม่ปกป้องลูกทีมของพวกเขาและตัดสินแบบค้านสายตาในหลายจังหวะทำให้เจ้าตัวจะลงสนามไปเพื่อต่อว่ากรรมการ สำหรับทัพดาวทอง เวียดนามมีโปรแกรมจะต้องบุกเยือนทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 รอบชิงชนะเลิศนัด 2 วันจันทร์ที่ 16 มกราคม นี้